ท่านประธานที่เคารพครับกับผมจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังรองประธานกรรมาธิการงบประมาณแล้วก็เป็นกรรมาธิการเสียงข้างมากครับ ต่อ การสงวนความเห็นและการสงวนคำแปรยติของท่านกรรมาธิการและก็ท่านสมาชิกนะครับในมาตราห้า นะครับผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับจริงๆแล้วเนี่ย จิตเจตนาคงไม่ได้แตกต่างกันนะครับระหว่างกรรมาธิการเสียงข้างมากกรรมาธิการเสียงข้างน้อย แล้วก็ท่านสมาชิกนะครับนั่นก็คือต้องการให้งบประมาณฉบับนี้เนี่ยมีความยืดหยุ่นเพียงพอในการที่จะบริหารจัดการโดยเฉพาะในภาวะวิกฤตในระดับโลกอย่างเช่นในปัจจุบันนะครับการเปลี่ยนแปลงงบประมาณบางส่วนมันอาจจะมีความจำเป็นอย่างที่ท่านจุติได้เรียนต่อที่ประชุมในขณะเดียวกันในสิ่งที่ท่านเรืองไกรได้นำเสนอต่อสภาก็เข้าใจในจิตเจตนาครับว่าเมื่อสภาให้ความเห็นชอบต่อพรบงบประมาณแล้วเนี่ยการโอนเปลี่ยนแปลงใดๆเนี่ยควรจะอยู่ในการรับทราบรับรู้ของสภาด้วยนะครับไม่ควรที่จะไป ไปเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งมีนัยสำคัญจนกระทั่ง เรียกว่าเปลี่ยนเป็นหนังคนละม้วนจากที่สภาได้ ผ่านความเห็นชอบนะครับซึ่งในสองจุดนี้รับทราบครับแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงนะครับแต่ยืนยันอย่างแรกนะครับการดำเนินการนี้เนี่ยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหากจะเกิดขึ้นนะครับไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงนะครับแต่หากจะเกิดขึ้นต้องเป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็เป็นไปตามพรบที่เกี่ยวข้องเช่นพรบ ว่าด้วยวิธีการงบประมาณนะครับพรบพรบว่าด้วยวินัยทางการเงินการคลังของรัฐและกฎหมายอื่นๆนะครับซึ่งกระบวนการซึ่งเขียนอยู่ในมาตราห้าที่ท่านสมาชิกได้มีข้อซักถามเนี่ยก็เป็นไปตามมาตราสิบเก้าของพรบวิธีการงบประมาณนะครับไม่ได้มีอะไรผิดแปลก และอย่างที่สองที่ต้องเรียนต่อที่ประชุมนี้ก็คือไม่ใช่ว่า ฝ่ายบริหารหรือสำนักงบประมาณจะทำอะไรก็ได้จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้จะโอนอย่างไรก็ได้ทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎหมายที่กำหนดแล้วก็กำกับไว้ ทั้งสิ้นนะครับ ในส่วนของ ความเห็นของท่านสมาชิกท่านจุติต้องกราบเรียนด้วยความเคารพว่าขอบพระคุณนะครับแต่อย่างไรเนี่ยก็ตามเนี่ยนะครับกลไกในการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณเนี่ยเราก็มีแนววิธีปฏิบัติของเรามาอย่างยาวนานซึ่งมาตราห้านี้ในแต่ละปีแต่ละปีก็ไม่ได้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนกลไกในการติดตามตรวจสอบเนี่ยต้องกราบขอบพระคุณแล้วก็ขอฝากกับทางสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เพราะเราก็มีในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเราก็มีกลไกในการติดตามกำกับยกตัวอย่างเช่นกรรมาธิการสามัญในด้านของการ กรรมาธิการติดตามงบประมาณนะครับซึ่งก็เป็นกรรมาธิการที่มีศักยภาพแล้วก็สามารถติดตามในเรื่องของการโอนเปลี่ยนแปลงในการแก้ไขงบประมาณในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณทุกบาททุกสตางค์ได้อย่างครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ สองก็คือในกลไกในเรื่องของการดำเนินการต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าเรามีช่องทางมากมายครับในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการที่จะติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณให้มีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็เกิดประสิทธิผลตามที่ท่านสมาชิกได้ให้ความเห็นชอบไว้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเอ่อเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านสมาชิกทุกท่านนะครับกรรมาธิการเสียงข้างมากยืนยันในร่างเดิมครับขอบพระคุณครับ